สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับและคลิปนี้ครับโอ้โหจะอาจจะแปลกไปนิดนึงเพราะว่าผมใส่สูทนะครับก็วันนี้นะครับพาทุกคนมางาน Liverpool Foundation Gala Dinner นะครับที่ Liverpool Cathedral นะครับใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่างาน Foundation ของสโมสร Liverpool เขาจะมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับนี่ก็กลุ่มพี่ๆคนไทยนะครับแล้วเราก็มาอยู่ที่ Liverpool Cathedral นี่ใหญ่มากนะทุกคนข้างในก็จะมีงานมีตำนานต่างๆนะครับมา เออจริงๆงานนี้นะครับทุกคนมันเป็นงานเรียกว่าการกุศลเนาะ
ใช่ครับ
งานการกุศลผมอะไม่ค่อยทำบุญที่ที่วัดประเทศไทยเท่าไหร่นะครับเอามาทำบุญเนี่ย Foundation อันเนี้ย
ใช่แอล เอฟ ซี Foundation ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าทุกคนก็เห็นข่าวนะครับว่าทำบุญที่วัดแล้วคุณพระเขานำเงินไปทำอะไรครับ
ใช่ น่าสนใจ
ใช่
เป็น <laughs> เรื่องที่น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยเอาเงินมาทำบุญอันนี้เขาได้เอาไปใช้ได้ไปช่วยเหลือ
ครับผม ใช่
นะทุกคนนะ
มีนักเตะเก่าด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่วันนี้มีโอ้โหเจอกันครอปเข้ามาวันนี้
มีนักเตะเก่า ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าวันนี้น่าสนใจแน่นอนทั้งภายในงานแล้วก็ทั้งของอาหารเครื่องดื่ม
จริงๆ สิ่งที่เอามาประมูลก็อาจจะมีอะไรน่าสนใจนะ
ใช่บางทีผมก็อาจจะบิดแต่ว่าสู้เขาไม่ไหวก็เอาลงนะ
ไม่แน่นะ
เออ
ทอยทอยอาจจะได้ติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ขนยังไงก่อนนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคน
<laughs>
นี่ครับก็มีตรวจตั๋วตรงทางเข้านะครับทุกคนก็สแกนเป็น คิว อาร์ code ของแต่ละคนนะครับภายในงานนะทุกคนโหใหญ่มาก เป็น cathedral ที่ใหญ่มากจริงๆนะ นี่ครับเข้ามานะครับก็จะมีเครื่องดื่มนะครับแล้วก็จะมีดนตรีต้อนรับก่อนนะครับ ข้างบนก็จะมีของประมูลนะทุกคนเอามาตั้งโชว์ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยทุกคนมีรูปภาพคล็อปนะครับที่เป็นลายเซ็นด้วย โห มีหมวกเยอร์เกนคล็อป มีฟันไดค์ สตั๊ดโหสตั๊ดโมซาร่าทุกคน นี่แล้วก็นี่ก็เจอราร์ดอิสตันบูลนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับของประมูลตอนนี้เขาก็ให้คนมายืนดูก่อนว่าสนใจอะไรนะครับแล้วเราค่อยไปรอดูนะครับว่าเอ่อตอนประมูลจะมีใครมีประมูลอะไรบ้างเท่าที่ผมรู้อะเอ่ออันนี้นะครับเป็นของโมซาร่านะทุกคนของโมซาร่าเนี่ยก็คือผมคิดว่าราคาจะสูงมากเพราะว่าทางสโมสร Liverpool นะครับไม่ให้ซาร่าเซ็นอะไรทั้งนั้นเลยนะช่วงนี้นะทุกคนและอันนี้เป็นของรองเท้าของโมซาร่าเลยเนี่ยครับทุกคนคนเยอะมากข้างในข้างในงานเนี่ยน่าจะประมาณสี่ร้อยห้าสิบคนครับ รัชนะครับอยู่ตรงนี้นะทุกคน เราเคยเจอเขาที่เวมบลีย์แล้วนะครับสำหรับเอียนรัชนะทุกคนใครยังไม่ดูคลิปคาราบาวคัพ final นะครับไปดูได้นะผมสัมภาษณ์เอียนรัชอยู่นะครับ และนี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับสำหรับงานวันนี้นะทุกคนแล้วก็นี่ก็จะเป็นถ้วยทุกอย่างเลยนะครับของ Liverpool นะเอามาจัดตั้งโชว์ถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะครับถ้วยคาราบาวคัพแล้วก็ถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับถ้วยดิวิชั่นหนึ่งนะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะทุกคน งานยิ่งใหญ่มากใหญ่มาก เพดานนี้คือแบบโหทุกคนสูงสูงแบบสูงมากครับ สุดยอดมาก นี่ครับก็เดินมานะอันนี้เราโต๊ะยี่สิบสี่นะครับ Gala Ball นะทุกคน แล้วมีเปียโนเล่นด้วยนะครับ Liverpool Foundation ที่นั่งภายในนี้นะครับ แบ่งเป็น สาม tier นะครับ tier หน้าสุดจะเป็น Diamond tier กลางจะเป็นแพลตินัมแล้วก็ tier สุดท้ายจะเป็น Gold นะครับ ซึ่ง tier ที่ผมนั่งอาจจะเป็น Diamond นะครับ
A few moments later.
ทุกคนครับ เมื่อกี้คือผมได้ไปถ่ายกับเจอร์เกนคล็อปแล้ว พี่จำยังไม่ได้เนาะ
ยังไม่ได้
คือตอนแรกอ่ะ คือตอนแรกจะไปกับพี่จำสองคน แต่ว่าผมรู้แหละว่าเราไปตอนจังหวะนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่
คือถ้าสมมติไปสองคนอ่ะโดนแน่นอนว่าไม่ให้เข้าไปหา
ไม่แต่ทอยโอเคเพราะอาหารยังไม่เสิร์ฟเขาก็ยังไม่ได้ทานอ่าเขารออาหารอยู่
ใช่ ใช่ผมก็เลยเดินเดินเข้าไปหาคล็อปแล้วก็บอกว่าขอโทษนะครับ
ใช่
ก่อนที่จะทานอาหารอ่ะ ผมขอสักหนึ่งรูปได้ไหมคล็อปบอก yeah of course nice มากทุกคน
เขาเป็นคนใจดีครับ
ใจดีมาก
<laughs> แต่ว่าเอ่อการ์ดเขาก็ทำหน้าที่เขาอ่า
ใช่ก็คือ
security เยอะ
ก็คือผมอะไปขอถ่ายการ์ดเขาเดิน approach เข้ามาหาผมเลย แต่ว่าเขายกมือนิดนึง การ์ดก็เลยมาแบบยืนยืนหลังผม
น่ารักนะน่ารักนะน่ารักไม่เซลฟี่แรกกับครอปเลยไหมทอย
ใช่ ครั้งแรกเลยทุกคน
คือมาตั้งแต่อยู่ดูมาห้าหกปี
ไม่มี ปกติผม ปกติอะผมอะไม่ค่อยขอใครถ่ายรูป
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าพอคล็อปไปแล้วอะมันต้องมีสักรูปไง
อ่า อ่าแต่เขาเขาน่ารักเขาน่ารักจริง
ถ้าถ้าเขายัง ใช่ ถ้าเขายังอยู่อะผมก็ยังไม่ถ่าย แต่ว่าอันนี้เขาไปแล้ว
คือเราเราอยู่แค่เนี้ยเรารู้สึกได้ว่าเขาน่ารักนะถ้าเราเป็นนักเตะอะตอนที่เขาคุมอยู่อะ
ใช่ น่าดิ
แม่งคือถวายถวายจิตใจถวายหัวให้เขาอะ
ใช่ ใช่ แล้วคือตอนนี้เขาเป็น ambassador ของ Liverpool Foundation
อ่าใช่ใช่เขาเป็นคนสำคัญที่ทำให้เกิดงานใช่
ใช่แล้ววันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์คือการทำบุญทั้งหมด
ครับใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้เข้าสโมสรนะ เป็นการทำบุญนะทุกคน
เดี๋ยวมาดูว่าทอยจะประมูลอะไรได้บ้าง
อาหารเย็นมาแล้วนะครับ อันนี้คือคอร์สแรกนะครับ ตอนนี้ครับผมอยู่โต๊ะเดียวกับพี่ปิ๊กนะครับ พี่ปิ๊กอยู่ Liverpool เรียน Liverpool มากี่ปีแล้ว
ประมาณเก้าปี
เก้าปี
นานมาก
ทุกคนผมเรียนแค่ปีเดียวที่อังกฤษอะไม่ไหวแล้ว แต่นี่เรียนถึงปอโทสองใบ
ปอโทใช่ถ้าที่นี่นะที่นี่สามใบปอปอเอกใบหนึ่ง
สามใบ ใบโอ้
ตอนแรกตั้งใจว่าจะเรียนจนกว่า Liverpool ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วถึงจะกลับโหแต่รอไม่ไหว
รอไม่ไหว แล้วตอนนี้ปีนี้เราได้ยัง
ได้แล้ว
เนี่ยเป็นไงวันนี้ต้องฉลอง
โอ้โหสุดนะฮะสุดนี่
อ่ะฉลองนะ
ลุยกันเลยดีกว่า
แล้วหนึ่งคำถามคือ Liverpool Cathedral เนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้จริงๆตั้งแต่อยู่มาเนี่ยเข้ามานี่จะเป็นร้อยครั้งแล้วนะไม่เคยเจอว่าไฮโซขนาดเนี้ย
วันนี้ไฮโซมากนะ
ใช่คือเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยดูดูดูบรรยากาศนะครับแบบ
มันดีมากทุกคนบรรยากาศคือแบบโอ้โห มันใหญ่แล้วก็โปร่งสูงแล้วก็แบบว่าคนที่เข้ามาคือแบบเขาแบบมีคลาสกันหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ปกติมันก็จะโล่งๆเนี่ยไม่ได้มีโต๊ะไม่ได้มีไฟประดับอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีปุ๊บเนี่ย
มัน มันเพิ่มแบบ up level ขึ้นมา
ใช่แล้วรายละเอียดเขาดีมากลองดูมันจะมีควัน smoke อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีใช่มีดีมากทุกคนมันไม่ค่อยเหมาะกับคนแบบผมรักเท่าไหร่อ่ะ
ได้อยู่ได้
ได้อยู่นะ คนเราอยู่บนโต๊ะเดียวกับเออ เจ้าของร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดใน
ครับขอบคุณครับ
Liverpool แล้วพี่นุ่นเร็วพี่นุ่น นี่ครับ ถ้าใครมา Liverpool นะทุกคน ร้านอาหารไทยที่นี่คือแบบอันดับหนึ่งจริงๆ สไปซ์ไทยนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ Castle Street
Castle Street ครับ
แล้วจะมีแผนที่จะขยายร้านย้ายไปไหนไหมครับ
มีครับเอ่อมีจะเปิดเพิ่มอยู่ครับผม
อ่า
เดี๋ยวรอติดตาม
บอกเลยทุกคนกะเพราหมูกรอบที่หนึ่ง ผมบอกเลยว่าที่หนึ่งเหมือนประเทศไทยแน่นอน ใครมาเที่ยว Liverpool จริงใช่ไหมครับกะเพราหมูกรอบนี่คือคือสุดยอดจริง ใครมา Liverpool นะครับอย่าลืมไปกินนะสไปซ์ไทย
พนักงานสวยทุกคน
นี่นะครับทุกคน main จะเป็นไก่แล้วก็ผักนะครับ ผักชอย อันนี้ dessert นะครับ อันสุดท้าย เป็น
Liverpool have won the Premier League. And they've won it because of the foundations built by this man, B T.
I love absolutely everything about this club. I love everything about the city. I love everything about our supporters. I love the team.
I'm in love with him and I feel fine ทุกคน You're gonna I'm so good. คนนี้คือเปลี่ยน Liverpool ทุกอย่าง
In general, I'm, I'm good. This is the only shirt ever, original shirt, only shirt ever, which only Trent Alexander-Arnold and Jürgen Klopp signed. Now you can decide what that's worth for you. I don't want to tell you how you have to pay for that. You have to pay for it, obviously, but you have to. So that's what I can, because I'm an old man and I don't waste time with hiding my opinions. So. And I tell you what, this video, the video you saw, the video you saw, nothing of it, all, the whole time, Trent Alexander-Arnold was one of the one of the players who made that all happen. It was not me. I am the one who you see here, but it was not me. I didn't score a goal. I didn't put.
เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับ ที่เป็นลายเซ็นเทรนต์แล้วก็ลายเซ็นเจอร์เกนนะครับ
A lot of thoughts in my mind. I thought I go and read.
นี่ครับทุกคนอันนี้คือบรรยากาศประมูลนะครับ ตอนแรกโอ้โหคือตอนแรกอะผมจะประมูลเสื้อเยอร์เกนคล็อปกับเขาเรียกอะไรนะเทรนต์ตอนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
eleven, so eleven thousand, twelve thousand, Twelve thousand.
ตอน
ไม่เห็นมีใครชวน
ไม่มีใครชิวแม่งบอกราคาเพิ่มเรื่อยๆ
เอาแต่กลยุทธ์
คือ คือตอนแรกเสื้อนั้นอ่ะผมอยากได้ แต่ว่า limit ผมคือหมื่นปอนด์ใช่แม่งพูดแบบแป๊บเดียวห้าวิเกินหมื่นปอนด์
ไปจบที่สองหมื่นกว่า
จบที่สองหมื่นสองผมยอมแล้วไม่ไหวทุกคนเสื้อตัวละล้าน แต่แต่จริงๆมันอาจจะแบบมันมีคุณค่าทางจิตใจไง งานประมูลนี้ผมบอกเลยว่า ในฐานะที่เราเป็นคนไทยอ่ะค่าเงินเราคือแบบจิ้มจอยมากเขาประมูลกันเป็นล้าน แล้วคือแบบสู้เขาไม่ได้สักอย่างนะทุกคนนะ ก็ไปนั่งดูว่าเขาประมูลอะไรกันเท่าไหร่นะกันนะ คือแต่ละโต๊ะ จะสามารถประมูลได้นะทุกคน
Twenty minutes later.
ทุกคนตอนนี้ผมกับพี่บิ๊กกำลังตกใจ เพราะว่าแค่ตีกอล์ฟกับคิงเคนนี่สี่ลูก four ball
ไปหกพันแล้วนะครับ
หกพันปอนด์ สามแสนละ
มันเป็นเรื่องของคนที่เงินเหลือใช้เนาะ
six thousand pound โต
แล้วเนี่ย
มันคือการทำบุญ มันคือการทำบุญ
การกุศล
การกุศล
ใจหน่อย
มันคือการกุศล
Twelve seconds later.
ทุกคนหกหมื่นปอนด์ สองล้านห้าสองล้านหก
สามล้านอ่ะ
สามล้านเหรอ
ใช่ sixty-five เนี่ย
สองล้านห้า
Bon voyage in Russia. Thank you for the memories. Go, go, going. Sold.
One hour later.
ตอนนี้นะครับ เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปไหนครับ คลิปนี้ไปไหน
ไปนี่แหละ
ไปนี่แล้ว โอ้นี่ไปขอ trade จากโต๊ะอื่นมาทุกคน กี่ขวดกี่ขวด เจอกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Later.
ฝนตกหนักใช่ไหมครับ
เปียกโชกกันทุกคน
เปลี่ยนโชคกันทุกคนทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีตีเท่าไหร่ครับ
ตี
ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
แล้วเรามาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคน เยอเกนคล็อปนะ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 ใส่สูทด้วย ผมเป็นคนเดียวที่ใส่สูทอะทุกคนตอนนี้คนอื่นเปลี่ยนชุดหมดแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้กลับโรงแรม
Three twenty-eight A M.